รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการสถานีเทศบาลค่ะ ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงทาง เอ็น บี ที นะคะ เราจะพาท่านไปพบกับเทศบาลในพื้นที่ต่างๆ แล้วก็มีทั้งช่วงโชว์ของดีของแต่ละเทศบาลด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บรรยากาศไม่ต้องเดาเลยค่ะนะคะอยู่ที่บางปูจังหวัดสมุทรปราการ อีกสักครู่จะได้พบกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ช่วงตามดูผู้นำนะคะ ส่วนช่วงโชว์ของดี ใครที่ชอบขยับแข้งขยับขา เตรียมพร้อมไว้ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาคนที่ชื่นชอบความเฟี้ยวฟ้าวในฟลอร์ลีลาดเนี่ยนะคะ อย่าพลาดทีเดียวช่วงโชว์ของดีในวันนี้ค่ะ เราไปติดตามช่วงแรกกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ช่วงตามดูผู้นำค่ะ ช่วงตามดูผู้นำ น่บรรยากาศที่บางปูสวยไม่แพ้ทะเลที่อื่นเลยใช่ไหมคะ ในช่วงนี้ค่ะ ช่วงตามดูผู้นำนะคะ เราอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ท่านนายกธีรพลชุนเจริญค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้สีหน้าสดชื่นแจ่มใส เสื้อน่ารักมากเลยค่ะท่านนายก
อืมเป็นเสื้อท้องถิ่นนะเห็นปูเต็มตัวผมไหม
จริงค่ะ บางปู จริงๆตั้งแต่ชื่อทุกปูนะคะเพราะปูเยอะมากค่ะ ท่านนายกดำรงตำแหน่งนี้มาสี่สมัยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เป็นสี่สมัยที่เป็นก้าวที่มั่นคงสำหรับพื้นที่นี้ด้วย
ผมเป็นตั้งแต่กรรมการสุขาภิบาล
อ๋อค่ะ
แล้วพอยกฐานะมาเป็นเทศบาลก็มีโอกาสได้เป็นสมาชิกเป็นเทศมนตรีอยู่ปีสองปี
อ๋อค่ะ แล้วก็ค่อยๆ
แล้วก็มามีมีโอกาสได้
ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนี้
นะครับครับนะครับ
นโยบายสำคัญของท่านเวลาที่ไปหาเสียงอะค่ะ คืออะไรคะ
เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี
อืม
ที่คนมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น
อ่า
จะเห็นเรื่องราวต่างๆ หลาย ๆ อย่างที่มันเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ในพื้นที่ในเมืองตรงนี้
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องทางจักรยานไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เชิงเปิดหมายความว่าพื้นที่สีเขียวๆมากขึ้น
อืม
ส่งเสริมให้คนมีสุขภาพที่ดีมากขึ้น
ค่ะ
มีโยคะและที่สำคัญคือมีลีลาศคือวันนี้ผมบางคนเริ่มอยากมีสุขภาพที่ดี
อืม
สังเกตได้จากแม้กระทั่งทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเช้าๆเริ่มมีคนขี่จักรยานมาทำงาน
อ๋อ
เย็นๆเริ่มหาพื้นที่ที่มาออกกำลังกายกัน
ค่ะ
คนเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นในวันหยุดก็จะพาครอบครัวไปทานข้าวกันบ้าง
ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ความสำคัญในส่วนตรงนี้มากขึ้นอืม
อ๋ออ๋อค่ะ ก็คือท่านก็ทำทั้งกับคนในพื้นที่ และแน่นอนฟังฟังได้ยินเนี่ยเหมือนกับว่าท่านเตรียมเปิดพื้นที่
ถูกต้อง
ให้คนข้างนอกเข้ามา
ถูกต้อง หลายหลายคนพอพูดถึงสมุทรปราการก็เป็นเมืองอุตสาหกรรม
ค่ะ
ผม
เยอะมากเลยเหรอคะในในบางปูนี่โดนพื้นที่ไปประมาณเท่าไหร่คะ
อืม ผมมีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ในเขตผมเนี่ยหกร้อยโรง
โอ้ค่ะ จากจากเนื้อที่ทั้งหมดในเทศบาลตำบลนี้เท่าไหร่คะ
ใช่ หกสิบสามจุดห้าตารางกิโลเมตรเยอะไหมฮะท่านถ้าท่านถ้าท่านมาลงทางด่วนปั๊บเข้าสมุทรปราการ
โอ้เยอะอ่ะ เยอะอะค่ะค่ะ
ติดกับติดกันในเมืองปากน้ำสารกลางออกมาก็เนี่ยของผมยาวติดทะเลไปจนติดคลองด่านนะ
เออ
ฮะ
คือมันต้องมีมาพร้อมกันใช่ไหมคะ เรื่องของมลพิษเรื่องของอะไรต่างๆ
ใช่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 
เนี่ย ค่ะ
ที่ผ่านมาเรา
ก็อืม
เราตั้งแต่เอ่อตั้งแต่การมีส่วนร่วมของภาคประชาชน
ค่ะ
ประชาชนเริ่มสนใจอย่างที่ผมบอกนะฮะประชาชนก็จะช่วยเป็นหูเป็นตา
อ๋อ
ไปช่วย ไปช่วยดูแลไปช่วยดูสิ่งแวดล้อมให้กับเรา
ค่ะ
แล้วที่สำคัญบ้านบ้านเรือนที่อยู่ล้อมอุตสาหกรรม
ค่ะ
จะทำยังไงให้มาอยู่ร่วมกันได้
อ๋อ
ตอนนี้ภาคอุตสาหกรรมก็เริ่มเข้าใจ ว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าธุรกิจจะเติบโตได้เนี่ยต้องต้องได้รับการยอมรับจากคนในพื้นที่ด้วย
อื
เรื่อง ไอเอส
ม
โอ เรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆ
ค่ะ
เราได้รับเราได้รับเป็นเมืองที่ เป็นตัวอย่างในการทดลองเรื่อง Eco Town
ค่ะ
หมายความว่าเป็นเมืองที่อุตสาหกรรมกับชุมชนอยู่จะอยู่ร่วมร่วมกันได้อย่างไร
อื
เพราะฉะนั้น
ม
จะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวข่าวอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
ที่จะที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการหรือเฉพาะบางปูเนี่ยจะลดน้อยลง
อืม
เพราะเราจะประสานการมีส่วนร่วมกันตลอดนะครับ
ค่ะคือ คือไม่ต้องให้ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกจากพื้นที่
อืม ใช่ใช่
ก็ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่าง อย่างประนีประนอมเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
ถูกต้อง ถูกต้องและที่สำคัญ และที่สำคัญอีกไม่นานในในในอีกปีสองปีสถานีรถไฟฟ้าสุดท้ายสีเขียวอยู่ในเขตเทศบาลบางปู
ค่ะ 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 โอ้ สบายเลย
สบายเลยเพราะฉะนั้นท่านใดที่มาจากกรุงเทพ
สบายแฮ
one day trip ปุ๊บวันนี้ผมถึงถึงถึงพยายามจะรองรับการเติบโต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะรองรับอะไรต่างๆด้วยวิสัยทัศน์นะครับ
อืม
คนในเมือง
ค่ะ
สามารถนั่งรถไฟฟ้ามา
ค่ะ
มาเที่ยวได้สถานที่ท่องเที่ยว เมืองโบราณ
เนาะ
ฟาร์มจระเข้แล้วอยู่ที่นี่มาทานข้าวมาดูนกนางนวลสถานตากอากาศบางปู
สบายเลยอ่ะ จบ ไม่ต้องไปไหนแล้ว <laughs> อย่างซีคอมเพล็กซ์นี่ ท่าน ท่านวางเรื่องนี้ยังไงคะ
เป็นโครงการ เมกะโปรเจกต์ของเทศบาล
อืม
ซึ่งซึ่งได้ตั้งเป้าหมายว่าจะแล้วเสร็จในการในโครงการนี้ภายใน ห้า ปี
ค่ะ
เรามีพื้นที่ที่ติดกับทะเลแบบบางปูอย่างเงี้ยนะครับประมาณประมาณร้อยเมตร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ติดกับถนนพื้นที่ทั้งหมด หกสิบแปด ไร่
โอ้เยอะอ่ะค่ะ
เราจะเป็น community อันหนึ่ง
ค่ะ
ที่สำหรับรองรับเรื่องอย่างที่ผมบอกฮะเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
เรื่องของ
อ๋อ
activity เรื่องของกีฬาต่างๆ อยู่ในนี้
อ๋อไปอยู่ในนั้นหมดเลย
ใช่มีทั้งหมด เจ็ด ส่วนใน C Complex
ค่ะ
สำนักงานส่วนราชการที่บริการประชาชน มีศูนย์เรียนรู้
อ๋อยกไปอยู่นั่น
มีศาลาประชาคม
ค่ะ
นะครับมีสนามกีฬาสำหรับประชาชนในในเขตพื้นที่คือคือสนามกีฬาในร่ม
ค่ะ
มีสนามกีฬาขนาดใหญ่
อ่า
และสุดท้ายที่ติดกับทะเลเลยก็จะเป็นร้านค้ากว่า
พักผ่อนหย่อนใจอย่างเงี้ยค่ะ
มีร้านอาหารทะเลกว่า สองร้อย กว่าร้าน มีพื้นที่ที่เป็นออกสู่ทะเลได้มาถ่ายรูปมีกิจกรรมกันตรงนั้นได้
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้า C Complex สำเร็จขึ้น คนในพื้นที่ก็จะมีโอกาสได้ไปทำเรื่องของเศรษฐกิจ ค้าข้าวโอทงโอท็อปขายของต่างๆ
ค่ะ
สามารถไปขายเรื่องนี้ได้
ค่ะ อืม
เมื่อใดที่ผมมองว่าเมื่อใดที่มีคนมาเที่ยวมากๆ
ค่ะ
ชุมชนเติบโตได้เศรษฐกิจในชุมชนก็ไปได้
อืม แล้วมันไม่ไกลกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
มันไม่ไกลมันไม่ไกลก็ลงรถไฟฟ้ามาไม่เกินห้าร้อยเมตรถึงเลยครับ
สบายมากเลยอ่ะ ค่ะอย่างอย่างอย่างที่นี่ค่ะ
คอยดู
นี่คือสถานตากอากาศของบางปู
ครับ
แต่ว่าอยู่ในความดูแลของทางเทศบาลด้วยไหมคะ หรือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันคะ
อยู่ในการ คือการอ่าใช่ในการดูแลของกรมพลาธิการทหารบก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกวันนี้สำคัญที่สุดเรื่องของการบริหารคือการการบูรณาการ
ค่ะ
กับหน่วยงาน การบูรณาการกับภาคประชาชน
อืม ค่ะ
วันนี้ทางไม่ว่าจะเป็นส่วนงานทหารส่วนงาน งานราชการด้านอันอื่นนะไม่ว่าจะเป็นชลประทานต่างๆวันนี้มันต้องทำงานร่วมกัน
ค่ะ
อย่างกรณีของบางปูเนี่ยเรามาช่วยกันอนุรักษ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เรื่องป่าชายเลน
อ๋อ กลยุทธ์ที่ทำให้ท่านเชื่อมต่อกับชาวบ้านได้คืออะไรคะ
คือรับปากแล้วต้องทำให้ได้
อ๋อ ค่ะ
นะครับด้วยด้วยด้วยอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เป็นคนที่พูดแล้วไม่เคยผิดคำพูด
ค่ะ อื
อ่าไอ้สิ่งไหนที่ที่มันเกินกว่าอำนาจหน้าที่ที่มันไม่สามารถทำได้ก็จะบอกเลยว่าอันนี้มันไม่ไหวจริงๆ
มค่ะ ค่ะ
แต่อันไหนที่ทำได้แล้วบรรเทาได้ดูแลได้ก็จะทำ
อืม
ชาวบ้านอาจจะไว้ใจเรา
อ๋อ
ในเรื่องตรงนี้นะครับแล้วก็กลุ่มต่างๆที่มาทำงานร่วมกันบางทีภาคประชาชนผู้นำชุมชนเนี่ยเขาไปรับปัญหามาแล้วเขามาคุยกับเราถ้าเกิดเราไม่แก้ปัญหากลับไปเนี่ยเขาเองเขาก็เสียคนด้วยเพราะนั้นอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดเรื่องของความจริงใจ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ
นะครับ
คือเหมือนกับว่าถ้าได้ยินว่าอ่ารับรับจะทำให้แล้วเนี่ยวางใจได้เลยว่ามันเกิดแน่นอนสำหรับหลายๆท่านเนี่ยค่ะอาจจะรู้จักบางปูอยู่แค่ที่ว่ามารับประทานอาหารหรือมาดูนกนางนวลเนี่ยค่ะในฐานะที่ท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบางปูอยากให้ท่านแนะนำพื้นที่นี้สำหรับหลายๆคนที่อยากจะมาเที่ยวมาเยี่ยมมาเยือนค่ะ
วางใจได้เลยวางใจ ก็เรียนเชิญนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพมาก เมืองบางปูอยู่แค่ ถ้าเทียบจากบางนามาก็สิบกว่ากิโลเท่านั้นเองในสถานที่แห่งนี้เนี่ยผมว่ามีอาหารอาหารทะเล
อืม
มีแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
มีป่าชายเลน โดยเฉพาะบางปูมีนกนางนวล
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจะมาทุกๆปีในช่วงฤดูหนาว
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดที่สนใจจะมาเทศบาลบางปูนะครับ ก็ยินดีที่จะ ประสานงานให้
ค่ะก็วันนี้ขอบพระคุณท่านนายกนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านธีรพลจุนเจริญค่ะท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะกับช่วงตามดูผู้นำของเราในช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะช่วงโชว์ของดีท่านจะได้เห็นแน่นอนก็คือการเต้นลีลาศแล้วก็เป็นกิจกรรมพิเศษที่บางปูนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันช่วงโชว์ของดีเลยค่ะ ช่วงโชว์ของดี ช่วงโชว์ของดีค่ะออกมาจากสถานตากอากาศบางปูเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาพบกับนี่เลยกิจกรรมที่ทุกๆท่านเห็นแล้วก็ร้องอ๋อแน่นอนนะคะการลีลาศค่ะที่นี่กำลังจะยกให้เป็นจุดเด่นของที่บางปูนะคะแล้วก็พูดคุยกับท่านปลัดเทศบาลตำบลบางปูจังหวัดสมุทรปราการกันนะคะท่านปลัดพริมลักษณ์ร่วมสุขค่ะสวัสดีท่านปลัดค่ะแล้วก็อยู่กับครูอูแล้วก็ท่านประธานชมรมด้วยนะคะสวัสดีทั้งสามท่านเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เห็นข้างหลังนี้ก็ พอจะรู้แล้วค่ะว่าต้องมาออกกำลังกายเรียกเหงื่อกันแน่ๆ
ใช่ค่ะชมรมชมรมลีลาศของเทศบาลตำบลบางปูค่ะ
ค่ะ อ๋อเราตั้งขึ้นมาเป็นชมรมต่างหากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือคือตรงนี้มันเป็นนโยบายของคณะผู้บริหารท่านนายกท่านบอกว่าเมื่อก่อนนี้ทุกคนรู้จักบางปูทุกคนจะมาลีลาศที่บางปูแต่วันนี้มันหายไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เด็กๆรุ่นใหม่จะไม่มีใครรู้จักลีลาศและจะจะไม่สนใจซึ่งจริงๆแล้วกีฬาลีลาศคณะผู้บริหารเรามองว่า
ค่ะ
ออกกำลังกายได้สุขภาพถูกไหมคะแล้วก็สมองพัฒนาสมองด้วย
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วพอพอเราตั้งชมรมลีลาศขึ้นมาเนี่ยค่ะย้อนไปเมื่อกี่ปีคะ ประมาณกี่ปีคะที่เราตั้ง
ชมรมลีลาศนี่เราตั้งมาสองปีปีนี้ปีนี้เป็นปีที่สองค่ะปีนี้ปีที่สอง
ปีนี้เป็นปีที่สองแต่สมาชิกอบอุ่นมาก
เอ่อตอนนี้ได้เท่าไหร่คะท่านประธาน
ประมาณสี่สิบท่าน
สองรุ่นสองรุ่นร้อยร้อยประมาณร้อยคนละสองรุ่นตอนนี้ตอนนี้ปีที่แล้ว
อ๋อคือเราผลิตเป็นรุ่นๆใช่ไหมคะ
เป็นรุ่นปีที่แล้วรุ่นหนึ่งปีนี้รุ่นหนึ่ง
อ๋อ
แต่แต่คนปีที่แล้วก็ยังมาเรียนปีนี้
มาซ้ำๆให้มันแน่น
ก็ ก็มาซ้ำก็มาซ้ำ
ค่ะ ค่ะมี
แต่มีกิจกรรมพิเศษนะคะหมายความว่าเรียนนี่เป็นปกติจันทร์อังคารพุธ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีคณะ
ต้องมาซ้อมอ่ะใช่ไหมคะ
คณะผู้บริหารพาออกที่ตากอากาศเมื่อสักครู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
วันเสาร์ก็จะพาไปออกสนามจริง
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือได้ฝึกฝน
ได้ฝึกฝน
เรียนก่อนแล้วก็ไปฝึกกัน
ค่ะไปฝึกจากเวทีจริง
ไปลงฟอร์จริงเลย
ค่ะ
ลงฟอร์จริงค่ะ
เอ๊ะอย่างนี้นี่อายุเยอะๆนี่แสดงว่าจะต้องเต้นอยู่แค่ begin waltz อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ครูลองบอกสิว่าเราเต้นอะไรกันบ้าง
มีเต้นอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่เรียนจบไปแล้วนี่นะคะก็บีกินชาชาชา
<laughs> begin ชาชาชา
ลุมบ้า
รุมบ้า
ตะลุง
quick waltz
อ่า ควิก
เอาอย่างค่ะ
ตะลุง
วอล
ตอนนี้เพราะว่าจะจะเริ่มจะจะ
อ่ะ ตะลุงก็สนุกใช่ไหมคะอ่า
ตะลุงก็สนุกค่ะ
ที่เป็นของ บอลลูมนี่กำลังจะเริ่มสอนค่ะตอนนี้ก็เป็นลาตินกันอยู่ค่ะ
ballroom มา อ๋อละติน
อ่ายังยังเป็นลาติน
อ๋อค่ะ
ก็จะเริ่มบอลลูมก็จะอาจจะเป็น
อ่า
step หรือจะเป็นม้วนเนี่ยค่ะ
อย่างอย่างตอนที่เราทำเนี่ยค่ะเอ่อตอนนั้นเนี่ยเราเราคิดว่านอกจากเราฟื้นว่าเออจริงๆมันเป็นลีลาที่เป็นกิจกรรมสำคัญเนี่ยค่ะเราเราได้อะไรอีกบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คือ
ได้เป็นชาวบ้านในพื้นที่มาไหมคะหรือว่ายังไง
คือตอนนี้คนที่มาเต้นลีลาศเนี่ยเป็นเป็นคนในชุมชนเป็นคนในพื้นที่บางปูทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
บางปูพื้นที่เราใหญ่ หกสิบสามจุดห้า ตารางกิโล
ค่ะใช่ใช่
คนคนแสนกว่าคนเยอะมากตั้งแต่เทศบาลนครจดคลองด่าน
โอ้ ค่ะ
ก็เยอะทีนี้ตรงเนี้ยถามว่าวันนี้คนที่มาเนี่ยเป็นคนในชุมชนในพื้นที่
ค่ะ
คน ภายนอกมาร่วมได้เล็กน้อยไม่ไม่เยอะแต่ถามว่าเราเราไม่ได้ปิดกั้นแต่เข้ามาวันนี้ได้อะไรวันนี้ทันสมัยค่ะเข้ากลุ่มไลน์กัน
อ๋อ อ๋อค่ะ
มีความรักความสามัคคีเดี๋ยวจะนัดกันไปนู่นไปนี่
อ๋อไม่เหงาด้วยใช่ไหมคะ
ชุมชนนี้ทำอะไรชุมชนนี้ทำอะไรวันนี้เริ่มเริ่มจากการที่มาเรียนลีลาศที่นี่อ่ะโอเคเริ่มมีความสัมพันธ์กัน
อ
เอ่อ๋
อ
พาไปอ่าข้ามชุมชน
ข้ามชุมชน รู้จักกันข้ามชุมชน
ก็ ค่ะ
ชุมชนค่ะ
เวลาเราจะพัฒนาในเรื่องความสะอาด
ฮ่า
บางปูดูดีดีโครงการชุมชนนี้ไม่ได้เกี่ยวขอไปด้วยเพราะเพื่อนไปอย่างเงี้ย
อ๋อเพื่อนลีลาดไป
ก็ได้ค่ะเพื่อนลีลาศไปก็ไปเป็นกลุ่มเลย
อ่า ค่ะ
เวลามีกิจกรรมที่ไหนก็จะไปออกด้วยกัน
ค่ะ
ได้การมารับความสามัคคีนี้ได้แน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราไม่ได้จำกัดอายุใช่ไหมคะว่าว่าต้องหกสิบขึ้นเท่านั้น
ไม่จำกัดเลยค่ะ ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ไม่อายุเก้าสิบยังมาเรียนเลย
ไม่ใช่ เล็กจนถึงโตเยอะสุดได้หมดเลยแล้วแล้วแต่ท่านจะมีกำลังขนาดไหน
ได้ค่ะตลอดค่ะ คือตรงนี้เป็นจุดประสงค์ของท่านนายกว่าท่านบอกว่าต้องการให้คนบางปู
ค่ะ
คนบางปูที่ได้ได้รู้จักลีลาศ
ค่ะ
อย่างน้อยสักจังหวะก็ยังดี
ค่ะสักจังหวะหนึ่งเนาะโอ
ท่าน อ่าท่านจังหวะก็ยังดีท่านต้องการให้ตอนนี้จะมีโครงการต่อไปคือท่านต้องการขยายให้เต็มสี่สิบหกชุมชน
้ ค่ะโอ้มีสี่สิบหกชุมชนเนี่ยเยอะมาก
วันนี้วันนี้เราเรียนจุดกลาง
ค่ะ
ครูอุกำลังจะฝึกให้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นอาจารย์ได้
อ่าน่ารัก
แล้วเราก็จะเปิดทุกชุมชนพอเปิดทุกชุมชนที่บ้านก็สนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจะเอาอัตลักษณ์คืนมาให้ได้ว่าเป็นใครมาบางปูเด็กบางปูต้องเต้นลีลาศเป็น
เต้นโชว์เขา
เต้นโชว์เขาให้ได้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็พอพอเวลาผ่านมาอย่างสองปีเนี่ยค่ะได้ได้สองรุ่น
ค่ะได้ประมาณร้อยร้อยกว่าคนเลยค่ะ
ร้อยกว่าคนทีนี้สงสัยเวลาสอบค่ะทำยังไงคะ
อันนี้อันนี้มันเป็นแบบเหมือนกับแบบว่า
เก็บชั่วโมงเงี้ย
เก็บเก็บชั่วโมงในการดูดูแล้วก็แบบว่าเขาจะมีความสามารถในการที่เรียกว่าเป็นเป็นเป็นผู้เป็นวิทยากรได้ผู้สอนได้แล้วก็จากครูเนี่ยจะเป็นคนที่ว่าดูเขาแล้วก็อันนี้มันเป็นแบบเหมือนเราชุมชนอ่ะเราก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ส่งไปลงตามชุมชนเพื่อจะสอนชาวบ้านที่ชาวบ้านจริงๆเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังมีเป็นแบบเจ้าของโรงงานที่อยู่บ้านอยู่โรงงานเครียด
ก็ยังมา
นั่งเซ็นอย่างเดียว
ก็อยากมาเนาะ
ก็มา
มาก็ยัง
ดีเนาะ
ทหารก็มา
ค่ะ
นี่เดี๋ยวรอบรอบหน้านี่ท่านผอ.ตากอากาศ
อันนี้ก็เป็นเจ้าของ
ค่ะ
ก็จะมาร่วมกับเราท่านบอกมาค่ะ
กิจการเยอะ
อ๋อท่านผอจะมาเรียนมาเรียนเองเหรอคะ
ท่านผอบอกว่า จะมาแล้วก็จะมาเป็นสมาชิกด้วยแล้วก็เดี๋ยวพาแม่บ้านทหารมาร่วมเรียนเราก็ได้ความรักความดีในทุกกลุ่มอบอุ่นแน่นอนไงคุณนาฟา
น่ารักดี ดีค่ะ อ๋อมันก็อบอุ่น อุ่นหนาฝาคั่ง
ค่ะ
ข้าง
มากขึ้น
คือการลีลาศเนี่ยไม่ไล่ไม่เลิกนะคะ
ค่ะ
ไม่ไล่ไม่เลิก
ค่ะ
<laughs> แม่หนูก็เล่นเต้นลีลาศนะ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่เลิกจริง
ไม่ไล่ไม่เลิกเวลานี้แล้ว
เวลาเขาเล่นเขามีความสุขเห็นไหมคะ
ๆแล้วก็เช็ดเหงื่อซิกๆเลยนะ
เห็นไหมเขาเล่นแล้วก็มีความสุข
ฟังเพลงแล้วก็มี
มี
เห็นไหมคะ
ความสุข
ความสุขแล้วหุ่นดีด้วยค่ะแล้วก็
ดีด้วยแล้วก็ได้มีเพื่อน
สดชื่นแจ่มใส
ได้เพื่อนได้
มีเพื่อนวัย
ค่ะ
เพื่อน
เดียวกันค่ะ
ค่ะค่ะอ่าท่านประธานอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วพอมาเต้นก่อนหน้านี้เต้นไหมคะเต้นอยู่แล้วไหม
ครับผม มันจะเรียกว่าเต้นอยู่คงไม่ได้เต้นเท่าไหร่ก็เพียงแต่ว่ามีความรู้เดิมหมดเก่าสมัยอยู่ในมหาวิทยาลัยฮะ
ไม่ได้เต้นมั้งไม่ได้
ค่ะค่ะค่ะ
ผมจบแพทยศาสตร์สมัยก่อนมันก็เขามีการส่งเสริมอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วแล้วออกงานสังคมก็เป็นบางครั้งบางคราวก็
เนาะในสมัยก่อน
ก็มีบ้างก็
ค่ะเหมือนมาฟื้น
ก็ได้มาเริ่มที่นี่ใหม่มาเริ่มฟื้นที่นี่กับครูใหม่
มาฟื้นใหม่
ตอนนี้พลิ้ว
ที่นี่
ค่ะ
เลยค่ะ
ตอนนี้พลิ้วแล้ว
ต้องแจกบัตรคิวค่ะ
อ๋อเพราะว่าต้องมีคู่เหมือนกับเป็นคู่ซ้อมอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าค่ะ
คู่เยอะมากเลยแย่ง เต้นกับท่านประธาน
ในอนาคตเนี่ยค่ะโครงการนี้ทางเทศบาลวางแผนจะพัฒนาไปขนาดไหนคะ
เอ่ออย่างที่เรียนว่ามันเป็นนโยบายผู้บริหารว่าต้องการดึงอัตลักษณ์ของบางปูกลับมาเพราะนั้นบางปูต้องโดดเด่นก็จะคุยกับกับครูว่าในในสองเรื่องเรื่องแรกคือต้องขยายให้เต็มพื้นที่ทุกชุมชนวันนี้แอโรบิกเราเกือบเต็มพื้นที่แล้วแต่มันไม่ใช่มันต้องเป็นอัตลักษณ์เราต้องเป็นลีลาศ
ค่ะ อืม
พอเป็นลีลาศแล้วอีกอีกอีก step หนึ่งคือต้องให้ครูฝึกคนเพื่อไปประกวด
อ่า
แล้วก็แข่งขันให้ได้รางวัลกลับมาให้เป็น
อ๋อ ค่ะว่าเนี่ยแหละมาจากที่นี่
นี่แหละมาจากบางปูเพราะนั้นต่อไปถ้าใครจะลีลาศต้องมาที่นี่มาฝึกที่นี่มาเรียนที่นี่ตรงนี้ค่ะเป็นเป็นเป็นความฝันของผู้บริหาร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตัวเองเป็นปลัดที่เป็นข้าราชการประจำ
ค่ะ
เราต้องผลักดันแล้วก็ทำให้ตรงนี้ให้ได้ค่ะ
อ๋อค่ะก็ให้กำลังใจและจะจะจะรอนะคะว่านักกีฬา
ก็ขอบคุณท่านนายก
ค่ะ
ธีรพลกับท่านปลัด
ค่ะ ค่ะ
มาดูแลมาดูแล
ที่รักมากๆเลย เพราะว่าได้ทำโครงการตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากทุกคนชอบ
ค่ะทุกคนชอบ
ไม่เคยขาดเรียนนี่แบบโอ้โหมากันตรง
มีความสุขมีความสุข
ค่ะ
เวลาเป๊ะๆเลย
เออค่ะ
ในการที่มาแบบแล้วเราทำให้ครูเนี่ยก็มีความแบบว่าความสุขด้วยที่ทำให้ให้คนในชุมชนหรือคนที่มาเนี่ยมาออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้เขาสมองดีเขาสดชื่น
ค่ะ
ไม่เจ็บไม่ป่วยอะค่ะตรงนี้เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุด
เออ ค่ะ ค่ะ
เงินก็ซื้อไม่ได้
มีแต่รอยยิ้มมีแต่รอยยิ้มตรงนี้
ค่ะ คนตั้งโครงการก็มีความสุขมาร่วมกิจกรรมก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คนสอนเองก็มีความสุข
ค่ะ มีความสุข
ก็จะเป็นชุมชนหรือว่าเป็นเทศบาลที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองอีกหนึ่งเรื่องนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ในพื้นที่ที่ที่ใดที่ใดก็มีกิจกรรมเหมือนกันไปหมดนะคะกับลีลาศเทศบาลตำบลบางปูค่ะต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านนะคะท่านประธานครูอุแล้วก็ท่านปลัดเทศบาลตำบลบางปูจังหวัดสมุทรปราการท่านปลัดพริมลักษณ์ร่วมสุขค่ะเป็นยังไงคะโชว์ของดีที่นี่ค่ะถึงจะเป็นก้าวที่อยู่ที่สองปีแต่ว่าเป็นก้าวสองปีที่จะสร้างสิ่งดีๆมากมายหรือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีให้กับตำบลบางปูแน่นอนนะคะสำหรับเทศบาลตำบลบางปูค่ะเพราะว่าวางเอาไว้ว่าจะเป็นนักกีฬาลีลาศที่มีชื่อเสียงจากที่นี่ด้วยนะคะนี่คือโชว์ของดีในตอนนี้ค่ะเดี๋ยวพักนานนิดนึงนะคะดิฉันไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองเรียนเต้นลีลาศให้คุณครูอูได้สอนให้ท่านปลัดหรือว่าท่านประธานได้สอนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ ช่วงหอกระจายข่าว เทศบาลเมืองขลุงจังหวัดจันทบุรีจัดโครงการปฐมนิเทศนักเรียนใหม่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยมีนางสาวพัชรีพันธุวนิชนายธีรฤทธิ์ธนอุดมนานรองนายกเทศมนตรีเมืองขลุงและหัวหน้าส่วนราชการร่วมต้อนรับผู้ปกครองเพื่อให้ทราบถึงนโยบายการศึกษาและการเรียนการสอนที่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด เทศบาลตำบลทุ่งสะเดาจังหวัดฉะเชิงเทราจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุในวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีวิทยากรให้ความรู้พัฒนาคุณภาพจิตใจเพิ่มเติมรอยยิ้มและความรักในหัวใจนอกจากนี้ยังมีวิทยากรจากโรงพยาบาลแปลงยาวให้ความรู้ในการพัฒนาสุขภาพให้สดใสและแข็งแรงด้วย เทศบาลเมืองบ้านสวนจังหวัดชลบุรีโดยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยือนและมอบสิ่งของจำเป็นกับเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมในเขตเทศบาลเมืองบ้านสวน เก้าสิบสี่ รายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่าครองชีพในเบื้องต้นนอกจากนี้รองนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนนายมนัสเดชชีวะพร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลยังลงพื้นที่มอบกายอุปกรณ์พร้อมของที่ระลึกแก่ผู้พิการในเขตเทศบาลอีก แปด รายด้วย นายวีรชาญประทีปารยกุลนายกเทศมนตรีตำบลคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็นประธานเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอภาคประชาชนต่อโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราดที่มูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในนามของสมัชชาเครือข่ายองค์กรพัฒนาเอกชนด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมณห้องประชุมเทศบาลตำบลคลองใหญ่ เทศบาลเมืองปราจีนบุรีซ่อมแซมสัญญาณไฟจราจรบริเวณวัดแก้วพิจิตรทางไปโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นที่เรียบร้อยในขณะนี้และสามารถเปิดใช้งานให้บริการประชาชนได้ตามปกติแล้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเพจังหวัดระยองนายไพรัตน์อรุณเวชเศรษฐ์เป็นประธานจัดกิจกรรมโครงการเก็บขยะชายหาด Big Cleaning Day เพื่อสร้างจิตสำนึกช่วยกันทำให้หาดบ้านเพซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกลายเป็นสถานที่ที่สะอาดสวยงามพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยมีกำลังพลจากพันรเจ็ดกรมรสามพลนย กำลังพลจากรหกกรมรสองพลนย กำลังพลจากสถานีรายงานบ้านเพกองทัพอากาศตำรวจท่องเที่ยวระยองหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาลเครือข่ายอาสาสมัครชุมชนยี่สิบสามชุมชนกลุ่มสตรีอาสาพัฒนาตำบลเพ และกลุ่มอสมตำบลเพเข้าร่วมทำความสะอาดด้วย เทศบาลตำบลบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการพัฒนาและทำความสะอาดคลองกลางบริเวณชุมชนห้าสิบตารางวาสายบีโดยช่วยกันเก็บขยะเป็นผักตบชวาและวัชพืชต่างๆที่อยู่ในคลองเพื่อไม่ให้ขวางทางน้ำและทำให้เกิดการเน่าเหม็นทับถมอยู่ในลำคลอง นายกเทศมนตรีเมืองสระแก้วนายตระกูลสุขกุลพร้อมกับนายชัยรัตน์บุญช่วยรองนายกเทศมนตรี ตรวจเยี่ยมปรับปรุงบ่อฝังกลบขยะเพื่อแก้ปัญหาเร่งด่วนในการขยายพื้นที่รอฝังกลบขยะให้เป็นสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการนำขยะรอฝังกลบและรองรับขยะใหม่ที่เพิ่มขึ้นทุกวันในพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ณศูนย์กำจัดขยะเทศบาลเมืองสระแก้ว ช่วงจึงเรียนมาเพื่อทราบ สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหนึ่งร้อยหกสิบสามเสียงเห็นชอบรายงานของคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการปกครองท้องถิ่นเรื่องการปฏิรูปการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นเนื่องจากข้อจำกัดของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งทำให้ไม่เป็นเอกภาพขาดประสิทธิภาพในการบริหารงานบุคคลของอปท.เกิดการทุจริตในการสอบแข่งขันกรรมาธิการจึงเสนอให้ยกเลิกพระราชบัญญัติดังกล่าวและเสนอให้ใช้ฉบับใหม่ที่ปรับปรุงแก้ไขทุกมาตราให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นเช่นสับเปลี่ยนบุคลากรได้มีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมท้องถิ่นการสรรหาและแต่งตั้งต้องคำนึงถึงความรู้ความสามารถความเสมอภาคมีการควบคุมค่าใช้จ่ายให้เหมาะสมโดยเป็นการปรับปรุงกฎหมายเพื่อยกระดับการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นให้ทัดเทียมงานบริหารบุคคลของส่วนกลาง จึงเรียนมาเพื่อทราบดังนี้ค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาของรายการสถานีเทศบาลแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่วันอาทิตย์บ่ายโมงทาง เอ็น บี ที ค่ะ ลาด้วยบรรยากาศสบายๆแบบนี้ที่บางปูสมุทรปราการนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ